สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Starmie นะครับของคาซึมิกันเป็นตัวพิเศษนะครับอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มพี่ก็ฝากไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ชมในส่วนของเบล Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่องได้ด้วยกันนะครับผมสำหรับ Starmie ร่างพิเศษนะครับผมมันก็หาได้โดยการ วิธีนี้ก็คือในการสุ่มกาชา มันจะมีมาให้เราสุ่มนะครับ แล้วก็จะได้รับเศษชิปมานะครับ มาแลกนะฮะ มันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมให้ดู Starmie มันเป็น Starmie ร่างพิเศษนะครับ ไม่ใช่ Starmie ที่เปลี่ยนจากฮิโตเรมันที่เป็นร่างปกตินะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันจะเป็นร่างแลกเศษตัวนี้นะครับ เป็น Misty Starmie ตัวนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ เอฟ ซี ขอมานะฮะ อ่ะนี่ครับ นี่เป็น Starmie ธรรมดานะมันจะต่างกับ Starmie นะครับ นี่ Starmie Mystery จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมี ดวงไฟนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตน้ำนะครับผม Misty Starmie หรือ Starmie ของคาซึมินั่นเอง พลังเนี่ยนะครับ พอเปลี่ยนแฟตเนี่ยสูงถึง เจ็ดร้อยสิบ เลยนะครับ พลังไม่ไม่ว่าทำไม่ธรรมดานะ พลังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ อ่ะก็ตัวนี้ครับเป็นโปเกมอนนะฮะ โจมตีสายเวทนะครับ Special Attack นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะฮะ ก็จะมีโจมตีกายภาพ แปดสิบเจ็ด เลือด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ เลือดเยอะเหมือนกัน แล้วก็ป้องกันกายภาพ หนึ่งร้อยสิบหก ป้องกันเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก นั่นเองนะครับ นิสัยแน่นอนครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ สายเวทก็คือนิสัยโบราณนั่นเองนะครับ ในส่วนของค่าคุณสมบัติเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกดีกว่านะครับ ในส่วนของค่าคุณสมบัตินะครับสำหรับเจ้า Starmie ร่างพิเศษตัวนี้นะครับ ร่างแลกเศษชิปนั่นเอง Starmie ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติที่หนึ่งนะฮะ ผมแนะนำให้เป็น Speed Up นะฮะ หรือไม่ก็ Draconid ก็ได้ สองอันนี้ ส่วนคุณสมบัติที่สองเนี่ยนะครับ มันจะมีนี่ครับ Aftermath นะฮะ Aftermath เนี่ยตายแล้วนะครับ จะทำการสร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรู คือลักษณะแบบว่าไม่ตายคนเดียวอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ที่เหลือก็จะเป็นอ่าแค่การฟื้นฟูอะไรประมาณนี้ปกติไม่มีอะไรมากนะมีจะมีตัวเนี้ยน่าสนใจ Aftermath นะครับผมอ่าโอเค คุณสมบัติผ่านไปนะครับ ต่อมาเราไปดูนะครับ ความสามารถอื่นๆของ Starmie ร่างนี้กันนะครับ ต่อมาไปดูกันที่ระบบความสัมพันธ์ชะตาโปเกมอนครับ จับได้สี่ตัวก็จะมียามิยามิ ยามิยามิให้พลังโจมตีเวทนะครับ แล้วก็พาวเกียร์ให้เป็นเลือดนะ แล้วก็โทเกคิสนะฮะให้เป็น speed นะครับ แล้วก็เดียนซี่ให้เป็นโจมตีเวท เพราะฉะนั้นโจมตีเวทเนี่ยจะได้อยู่สองอันนะครับ แล้วก็เลือดแล้วก็ speed นะครับผมตรงนี้จับอยู่สี่ตัวนะฮะ ในส่วนของอุปกรณ์แน่นอนครับ เป็นโปเกมอนธาตุน้ำพลังจิตใช่ไหมฮะ น้ำพลังจิตนะครับ ก็ใส่ได้สองชิ้นนะฮะ ก็หลักๆนะครับ มัน skill น้ำเยอะกว่าป่ะเนี่ย skill น้ำอ่า skill พลังจิตเยอะกว่านะครับ ก็ใส่เป็นอ่าในส่วนของ อันนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู มันจะเป็นเนี่ย เป็น Metal Coating ก็ได้ ใส่ Metal Coating ไปก็ได้นะครับผมก็จะเพิ่มพลังโจมตีของ skill พลังจิตท่าพลังจิตนะครับ หรือใส่เป็นสร้อยหยดน้ำก็ได้ หรือจะใส่เป็นแว่นเลยก็ได้นะครับ แว่นมันก็เป็นพลังโจมตีเวทโดยเฉพาะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนถุงเครื่องเติบโตด้านในนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นในส่วนของพวกกล่อง critical นะครับ สีแดงนะครับ หรือกล่องสีเขียวก็ได้ที่เป็นจากการสภาวะผิดปกติต่างๆนะครับ ก็ใส่ได้ เมื่อเราใส่เข้าไปเนี่ยแม่งเพิ่มพลังโคตรเยอะ เดี๋ยวมาให้ดู ดูดิ อย่างเยอะนะครับผม อ่าโอเค ในส่วนของ อาร์บิคอน Ribbon Rune ก็สามารถสวมใส่ได้ปกตินะครับ ในส่วนของค่าความสนิทนะครับ ก็ทำการอัปเกรดเลย สมมุติตัวละครเลเวลร้อยเราก็อัปเกรดถึงเลเวลร้อยแล้วก็คะแนนผูกพันครับ เมื่อเราอัปเกรดค่าความสนิทถึง เก้าสิบ เราก็ใช้ยานทำลายกับกล่องทำลายความผูกพัน สามารถปลดได้นะครับ ที่ หาได้จากด่าน relic โบราณนะครับ ปลดมาเนี่ยมันก็จะอัพหัวใจได้อีก หนึ่งพัน เลยนะ เยอะมากๆ อ่าเราไปดู skill กันนะครับ อยากจะพาไปดู skill มากๆเลย เริ่มกันที่ skill Analytic นะครับ ผมบอกกันเลยว่าตัวนี้ผมไม่เคยรีวิวในช่องมาก่อนนะครับ เล่นมา เจ็ด ปีไม่เคยรีวิวเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้แต่ว่ามี เอฟ ซี ชอบนะฮะเขาคลั่งไคล้โปเกมอนน้ำมากเขาบอกพี่ครับรีวิว Starmie ร่างพิเศษให้หน่อยก็เลยจัดให้นะครับ ก็จะมี Analytic นะครับ Analytic ครับทุกครั้งที่ศัตรูโจมตีนะครับ จะเพิ่มผล Analytic หนึ่ง ชั้นให้กับ Starmie นะครับ ในแต่ละชั้นนะครับจะเพิ่มในส่วนของการลด damage ที่ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะสมไปถึง สิบ turn นั่นก็คืออ่าเราจะโดนนะครับ คือง่ายเลย ยิ่งเราโดนศัตรูโจมตีนะครับ เราก็จะถึกขึ้น สูงสุดเนี่ย สิบ turn อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ damage นะครับที่เราอ่าจะตี กลับไปที่เป้าหมายเนี่ย ก็จะ stack ได้ถึง สิบ ชั้น ก็จะได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถึกขึ้นและตีแรงขึ้นนั่นเอง สูงสุดถึง สิบ turn นั่นเอง อ่า damage โดนเบาลงสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราตีศัตรูแรงขึ้นสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีมากๆ Analytic เป็นสถานะติดตัวเป็น Passive Skill นะครับ ต่อมา skill โจมตีท่าแรกเป็น Psychic นะฮะ Psychic เนี่ยจะเป็น skill โจมตีท่าพลังจิตนะครับ สร้างความเสียหายท่าพลังจิตนะครับ แล้วก็ได้รับผล Analytic ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม การโจมตีนี้นะครับจะเสียผล Analytic เมื่อเราเพิ่มเสร็จปุ๊บ เราโจมตี ผลของ Analytic ก็จะหายไปนะครับผล damage เจ็ดสิบห้า เนาะ ก็แลกกับความแรงที่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ skill ถัดไปเป็น Minimize นะครับผม Minimize เนี่ยนะครับภายในหนึ่ง turn จะดึงดูดศัตรูนะครับให้มาโจมตีในตัวมันเองนะครับผม แล้วก็ทำการเพิ่มอัตราการหลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับตัวเอง สาม turn แล้วก็เพิ่มผล Analytic สอง ชั้นให้กับตัวมันเอง มาถึงให้เราเปิดนะครับ buff Minimize ก่อนเลยเพื่อรับผล Analytic แล้วก็ ดึงดูด damage มาหาตัวเองแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะฮะต่อมา skill ธาตุน้ำนะครับ Hydro Pump Hydro Pump สร้าง damage ธาตุน้ำนะครับโจมตีธาตุน้ำนะครับ ผล Analytic นะครับของตัวเองในแต่ละชั้นจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับยิ่งเรามีผล Analytic เยอะมากเท่าไหร่นะครับ damage ก็จะแรงขึ้นมากเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอกครับเห็นปะ Analytic มันสามารถซ้อนทับกันได้ถึง สิบ ชั้นเลยนะครับถ้า damage จัดๆนี่คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะค่อนข้างแรงนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างแรงนะครับผม skill นี้พอเราใช้ปุ๊บเนี่ยผล Analytic มันจะหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดดีก่อนว่าเราสะสมผล Analytic กี่ชั้นแล้วสมมติเราสะสม สี่ ชั้น เราพอใจเราก็จบที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจบ หรือเราจะเอาแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ stack อยู่ ห้า ชั้น เราก็ปล่อย skill มันก็จะหายไป อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต้องดู stack ให้ดี จริงๆ มันสามารถกดค้างที่ตัวละครแล้วก็ดู stack ได้นะครับ ต่อมานะครับ Ultimate เป็น Cosmic Power นะครับ Cosmic Power นะครับเป็นอ่า skill นะครับ debuff buff นะครับผมก็คือมันจะทำการลบ debuff และ heal นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทั้งทีม ถือว่าดีมากๆนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวนะครับ จะโจมตีศัตรูแบบเดี่ยวใน หนึ่ง turn หลังจาก หนึ่ง turn จะทำการลบผล Analytic นะครับของ Starmie Starmie ลงนะครับผม แล้วก็เป็น skill หมู่นะครับผมก็คือเป็น buff และ debuff แหละนะครับผมเพราะว่ามี skill โจมตีที่รุนแรงอยู่แล้วนะครับผมนี่ก็เป็น buff นะ buff debuff อะไรประมาณนี้อ่ะก็เป็นกึ่งเป็นโปเกมอน damage กึ่ง sup แล้วกันนะครับผมตัวนี้ ต่อมา skill ยีนนะครับ skill ยีนเนี่ยก็คือใน สาม turn นะครับจะทำการเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากถูกโจมตีเราจะได้ damage แรงขึ้นถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งครั้งนะครับผมตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill นะครับและ skill ยีนของเจ้า Starmie ของคาซึมินั่นเองนะครับถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะถึกแรงนะครับ sup buff ครบจบในตัวเดียวนะครับผมถือว่าดีมากๆ ลองไปดู Starmie ร่างปกติดิโคตรกากนะฮะอันนี้คือเก่งกว่าเยอะนะครับผมแล้วก็พลังเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าเลยนะถือว่าไม่อ่อนเลยนะนะครับผมต่อมานะครับไปดู skill ลึกลับนะฮะ skill ลึกลับจริงๆแล้วเนี่ยก็ใส่พวกโลมาตะได้นะครับ critical โดน damage นะครับเวทเบาลงนะครับผมป้องกันกายภาพป้องกันเวทนะครับมีพวก speed up เด้งเลือดนะครับเพิ่มแรงโจมตีเวทนะครับผมสังเคราะห์แสงเพิ่มความโกรธบำบัดดอกไม้ ซึมซับสามารถใส่ได้เช่นกันชำระล้างก็ใส่ได้นะครับเหมือนที่ผมเคยอ่านอ่า skill ลึกลับให้ทุกคนดูหลาย ๆ ตัวที่ผมรีวิวแล้วนะครับประมาณนี้ ต่อมาเรื่องอาวุธอุปกรณ์เนาะก็เบื้องต้นเราก็ใส่พวกอาวุธอุปกรณ์แบบว่าอ่าพวกเซต basic เลยก็ใส่พวก Supreme นะฮะ Supreme ก็พอแล้วนะฮะใส่เซต Supreme ก็เนี่ยเหลือกินแล้วนะครับใส่ Supreme แบบเนี้ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมแค่นี้ก็ได้พลังค่อนข้างเยอะละตีบวกก็เยอะนะครับไม่ได้มีร่าง master อะไรแต่ว่ามีความเก่งเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะฮะสกุง skill ของน้อง Starmie กันดีกว่านะฮะ Starmie นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ หาได้จากการกดกาชาเท่านั้น พลัง เก้า ล้านนะครับ เอาไปดูดิเก้าล้านมันสู้ใครได้บ้าง สู้กับอ่า พลังสิบล้านแล้วกันนะ อ่ะสิบล้านเก้าล้านมา ให้ แวะชม skill เฉยๆนะ อ่ะเรามาดู skill ของ Starmie นะครับร่างพิเศษกันนะครับให้ดูแบบไหนดีแบบนี้แล้วกันเนาะ อ่ะไปดูคูณหนึ่งมาถึงเปิด buff ก่อนเลยครับปุ๊บโอเค นี่ครับโอ้โหได้อย่างเยอะ อ่ะไป ยิง อ่ะโอเค อ่ะไปที่ skill นี้ก่อน Psychic นะฮะ ตุ้มอู้แรงเหมือนกันนี่หว่า skill น้ำ เดี๋ยวผม skill skill น้ำใส่มันก่อน ปึ๊บ buff ก่อน อืม อ่ะให้ดู ultimate เลยนะครับ ultimate เป็น Cosmic Power เป็น buff กึ่ง debuff heal ด้วยนะ โอ้ฮิวหกล้าน <laughs> นี่ไม่ได้อัพพลังนะครับไม่หกล้านฮิวแรงมากครับ ตีดีหลายหลายแสนเลยครับ ตุ๊บ ให้ดู skill น้ำอีกรอบหนึ่ง อืมสบายสบาย อุ้มโอเค skill สวยนะแล้วก็แรงด้วยนะครับผมอ่ะหลักๆผมให้ดู skill คร่าวๆก็ประมาณนี้เวลาเราจัดทีมเล่นเราก็ไปเล่นเป็นโปเกมอนธาตุน้ำก็ได้ไปยืนกับพวกไคโอกงไคโอกาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะครับผมก็เป็นโปเกมอนนะครับ อ่าร่างธรรมดาไม่ใช่เด็กร่างธรรมดาเป็นโปเกมอน Starmie ร่างพิเศษแล้วกันที่มี skill ค่อนข้าง ครบเครื่องนะครับแล้วก็สุดจัดจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นโจมตีป้องกันฮิวโอ้โหมีครบทุกอย่างเลยนะครับในตัวเดียวนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าลองใช้มากๆก็ลองไปดูได้สำหรับใครที่ชื่นชอบ Starmie ร่างนี้นะครับผมโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ